สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนเนี่ยค่ะพี่แตนให้ดูอันนี้เป็นหญ้าอัดนะคะเขาก็จะตัดหญ้าแบบนี้ค่ะ แล้วก็อัดเป็นม้วนๆอย่างนี้นะคะก้อนหนึ่งก็จะประมาณ 250 กิโลหรืออาจจะมากกว่านั้นแล้วแต่ว่า เล็กใหญ่นะคะเพื่อนๆเนี่ยค่ะออสเตรเลียเขาจะมีเป็นหญ้าส่งออกเลยแบบนี้เยอะมากนะคะบางที่ก็คือจะเป็นตับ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 เป็นแถวอันนี้เขายังไม่เอาไปเก็บเป็นที่นะคะเขาจะม้วนเสร็จก็จะ หุ้มพลาสติกพอหุ้มพลาสติกเสร็จเขาก็จะเตรียมขนย้ายออกก่อนที่ ฝนตกเปียกนะคะแล้วเขาก็จะเอาไปส่ง ที่ท่าเรือนะคะเป็นสินค้าส่งออกถ้าใครมีวัวเยอะเขาก็จะเก็บเอาไว้ให้วัวเขากินนะคะเพื่อนๆหญ้าอัดนะคะสินค้าส่งออกอีกชนิดหนึ่งของประเทศออสเตรเลียเนี่ยค่ะให้เป็นอาหารวัวนะคะเป็นหญ้าอัดนะคะเนี่ยค่ะเป็นอย่างนี้นะคะเพื่อนๆทุกคนก็คือเป็นสินค้าส่งออกนะคะเนี่ยหลายตังค์นะคะอันนึงก็หลายกิโลเหมือนกันเนี่ยค่ะก้อนหนึ่งก็ประมาณ 250 กิโลหรือว่าอาจจะมากกว่านั้นแล้วแต่ก้อนเล็กก้อนใหญ่นะคะเพื่อนๆเนี่ยค่ะ เสียงนกร้องปิ๊บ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 เนี่ย <laughs> นกจะเข้ามาดู โอเคค่ะ